สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
บริษัทกลุ่มอุตสาหกรรมการบินจีนหรือ เอ วี ไอ ซี ได้เปิดเผยว่า เครื่องบินผสมขนาดใหญ่ เอ จี หกร้อย ที่จีนวิจัยและผลิตขึ้นเอง ได้ทดลองการบินในบรรยากาศที่มีอุณหภูมิสูงและความชื้นสูง การทดลองดังกล่าวเกิดขึ้นที่ท่าอากาศยานหนานชาง มณฑลเจียงซี โดยกินเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง โดยทางบริษัท เอ วี ไอ ซี ซึ่งเป็นผู้นำด้านการผลิตเครื่องบินของจีนได้กล่าวว่า ระบบทำงานปกติในระหว่างการทดลองการบินครั้งนี้ ก่อนหน้าที่ดำเนินการทดลองการบิน เครื่องบินอยู่ในอากาศที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส ความชื้นเฉลี่ยสูงกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รับแสงอาทิตย์นานถึง ห้า ชั่วโมง การบินในบรรยากาศที่มีอุณหภูมิสูงและความชื้นสูงนั้น ได้ทดลองระบบความดันไฮดรอลิก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของการรองรับเครื่องบินผสม เอ จี หกศูนย์ศูนย์ หรือ เอ จี หกร้อย โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เครื่องบินผสม เอ จี หกศูนย์ศูนย์ เคยดำเนินการทดลองในบรรยากาศที่หนาวจัดในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีน หลังจากนั้นดำเนินการทดลองหลายรายการ เช่น การบินช่วงกลางคืน การปรับความแม่นยำทางการบิน ความเร็วการบิน มาตรฐานด้านความเร็ว